COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เราเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ 9 ข้อที่ 27 ถึงข้อที่ 38 ให้เราอ่านพระวจนะในตอนนี้ไปร่วมกันนะครับ เมื่อพระเยซูเสด็จไปจากที่นั่น ก็มีคนตาบอดสองคนตามพระองค์มาร้องว่า บุตรดาวิดเจ้าข้า ขอทรงพระเมตตาพวกข้าพระองค์เถิด และเมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้าน คนตาบอดทั้งสองก็เข้ามาหาพระองค์ พระเยซูตรัสถามเขาทั้งสองว่า ท่านเชื่อหรือไม่ว่าเรามีฤทธิ์ทำการนี้ได้ เขาทั้งสองทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อ แล้วพระองค์ทรงแตะต้องในตาของเขาตรัสว่า ให้เป็นไปตามความเชื่อของพวกท่านเถิด แล้วในตาของเขาทั้งสองก็กลับมองเห็นได้ พระเยซูทรงกำชับเขาว่า จงระวังอย่าบอกให้ใครรู้เลย แต่เมื่อไปจากที่นั่นแล้วเขาก็ป่าวประกาศเรื่องพระองค์ทั่วแคว้นนั้น ขณะเมื่อพระเยซูกำลังเสด็จออกไปจากที่นั่นกับเหล่าสาวก ก็มีคนพาคนใบ้คนหนึ่งที่มีผีสิงอยู่มาหาพระองค์ เมื่อทรงขับผีออกแล้วคนใบ้นั้นก็พูดได้ ฝูงชนก็อัศจรรย์ใจพูดกันว่า เรื่องเช่นนี้ไม่เคยปรากฏในอิสราเอลเลย แต่พวกฟาริสีกล่าวว่า คนนี้ขับผีออกโดยนายผี พระเยซูจึงทรงดำเนินไปตามเมืองและหมู่บ้านโดยรอบ ทรงสั่งสอนในธรรมศาลาของเขาทั้งหลาย ทรงประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ทรงรักษาโรคและความเจ็บป่วยทุกอย่างให้หาย และเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรฝูงชนก็ทรงสงสารเขาทั้งหลาย เพราะพวกเขาถูกรังควานและไร้ที่พึ่ง เหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยง แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนัก แต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจงอ้อนวอน พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนาให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ เอเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะในตอนนี้นะครับ เมื่อได้ใคร่ครวญแล้วก็เห็นถึงพระเยซูผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยนะครับ ท่ามกลางเวลานั้นที่คนอิสราเอลชนชาติของพระเจ้านะครับ ประชากรที่พระเจ้านำเขาและอยู่กับเขามาอย่างยาวนานเนี่ย เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเขานั้น แห้งเหือดในประสบการณ์กับพระเจ้า เป็นเวลาที่เขาไม่ได้เห็นอัศจรรย์ของพระเจ้าท่ามกลางชุมชนนี้เลยนะครับ เหมือนที่เมื่อพระเยซูได้รักษาคนใบ้คนที่ถูกผีสิงนะครับ เขาบอกว่าเรื่องเช่นนี้ไม่เคยปรากฏในอิสราเอล ทั้งๆที่พระเจ้าทรงเคยนำชนชาตินี้ออกจากอียิปต์ ทรงเคยนำชนชาตินี้นะครับ ให้เห็นเสาเมฆเสาเพลิงการอัศจรรย์มากมาย น้ำออกจากหินก็มีมาแล้วนะครับ แต่ว่าณเวลานี้เป็นเวลาที่เขาแห้งแล้งมากๆในฝ่ายวิญญาณ เขาไม่มีที่พึ่งใดๆเลยนะครับ คนเจ็บป่วย คนยากจน มันไม่ใช่แค่เรื่องฝ่ายกายภาพนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ เป็นเรื่องที่ลึกมากๆนะครับ พระเยซูก็ ทรงเป็นพระผู้ช่วยที่ปลดปล่อยเขาจากปัญหานะครับที่ลึกที่สุดคือจิตวิญญาณที่จะให้เห็นว่าพระองค์ทรงช่วยให้เขารอดได้นะครับแต่ในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ช่วยเขาในกายภาพด้วยเพื่อปลดปล่อยเขาจากความทุกข์เพื่อเขาจะได้รู้ว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของจิตวิญญาณและเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์นะครับ ในตอนนี้พระเยซูบอกว่าระวังอย่าบอกให้ใครรู้เลยพระองค์ไม่ได้หวง การอัศจรรย์นะครับหรือพระองค์ไม่ได้อยากให้คนรู้เยอะๆแต่ว่าเนื่องจากเวลานั้นเป็นเวลาที่มีความตึงเครียดในเชิงการเมืองนะครับเพราะนักการศาสนาหลายคนก็อยากจะฆ่าพระเยซูแต่เวลาของพระองค์ยังไม่ถึงพระองค์ยังต้องสอนยังต้องไปเยี่ยมเยียนคนที่ไปตามแผนการของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีแผนการในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตอนนี้พระองค์ก็ช่วยเหลือคนนะทั้งคนตาบอดคนเป็นใบ้นะครับในตอนท้ายเราเห็นถึงหัวใจของพระเยซูนะครับที่ได้ เข้าไปในธรรมศาลาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะครับแล้วก็พระองค์ได้พูดกับเหล่าสาวกนะครับในตอนท้ายว่าข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักแต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นก็ให้เราอ้อนวอนต่อพระเจ้านะที่เราจะไม่ขาดคนเกี่ยวข้าวในทุ่งนานี้นะครับนี่ก็เป็นการใคร่ครวญที่เห็นหัวใจของพระเจ้าที่สะท้อนถึงเราในเวลานี้นะครับเราก็อยู่ในโลกที่ทุกวันนี้คนก็ถูกรังควานแล้วก็ไร้ที่พึ่งเหมือนฝูงแกะไม่มีผู้เลี้ยงคนอาจจะพยายามต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเองแต่ด้วยความยากลำบากในสังคมการต่อสู้ ในทั้งจิตใจแล้วก็ภายนอกนะครับคนมากมายเหมือนแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงวันนี้เชื่อว่าเมื่อพระเยซูทรงทำงานในโลกถ้าพระองค์ทรงมาทำราชกิจในปี 2024 นี้นะครับพระองค์ก็คงรู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกันก็คือสงสารพวกเขานะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ ในภาคประยุกต์ใช้นะพี่น้องก็คือพระเยซูไม่ได้อยู่ทำพระราชกิจในปีนี้นะครับแต่พระองค์ ไม่ได้ไปไหนพระองค์ยังทำอยู่เหมือน เดิมนะครับแต่ทรงทำผ่านเรานะครับก็อยากให้ขณะที่เราดำเนินชีวิตในโลกเรามีหัวใจแบบนี้นะครับที่จะเห็นคนก่อนนะครับไม่ใช่แค่เราสารวนอยู่กับสิ่งต่างๆมากมายในโลกแต่เราเห็นถึงคนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าเขาเป็นเหมือนฝูงแกะที่ถูกรังควานแล้วก็ไร้ที่พึ่งนะครับวันนี้เรามีพระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นที่พึ่งของเราแล้วก็อยากให้เรามีส่วนในการออกไปแล้วก็ช่วยเหลือคนเหมือนในตอนนี้ที่พระเยซูทรงทำนะครับในการ ช่วยเขาด้วย ฤทธิเดชของพระเจ้าช่วยเขาด้วยกำลังของเราด้วยความรักของเราเพราะแม้พระเยซูนะครับทำอัศจรรย์ก็จริงแต่ว่าขณะที่พระองค์ทำอัศจรรย์พระองค์ก็เดินไปนะพระองค์เสด็จไปพระองค์ก็ต้องใช้ทั้งกำลังนะครับมีภาคของการทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยวันนี้เช่นเดียวกันนะภาคประยุกต์ใช้คือให้มองคนด้วยใจแบบพระเจ้านะครับขอหัวใจที่เหมือนพระทัยพระเจ้าแล้วก็ทุ่มเทนะครับแรงกายใจนะครับในการรับใช้ผู้อื่นเหมือนอย่างพระเยซูนะครับก็เป็น ความตั้งใจที่อยากจะตอบสนองในตอนนี้มีคนที่เราไปทำดีด้วย มีคนที่เราไป ช่วยเหลือแล้วก็เป็นพระพรกับเขานะครับรวมถึงในตอนนี้ไม่เพียงแต่เราทำนะครับพระเจ้าอยู่กับเราพระเยซูจึงบอกให้เราอ้อนวอนต่อพระเจ้าในขณะเดียวกันก็อยากพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานเผื่อรายชื่อของคนที่อยู่รอบตัวนะครับบางครั้งเราอาจจะจำกัดนะครับแต่ว่าการอ้อนวอนพระเจ้าเนี่ยเราทำได้แม้เราจำกัดก็เชื่อว่าพระเจ้าทำได้มากกว่าที่เราคิดได้ยังมีญาติญาติที่ยังไม่รู้จักพระเจ้ามีเพื่อนที่ ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้านะครับก็ขอให้เรามีส่วนทำดีกับเขาแล้วก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าเผื่อเขาด้วยนะครับก็เป็นภาคประยุกต์ใช้จากพระเจ้าในตอนนี้นะครับ สุดท้ายให้เราได้อธิษฐานร่วมกันนะครับเอเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ความรักของพระองค์พระเจ้าที่ทรงทำแล้วพระเจ้าในอดีตที่ผ่านมาและทรงทำมาตลอดทุกยุคทุกสมัยเราเห็นการงานของพระเจ้าเกิดขึ้นพระเจ้าผ่านคนของพระองค์คุณที่พระเยซูทรงริเริ่มการดีและการดีนั้นไม่เคยหยุดเลยพระเจ้าเราเห็นคริสเตียนเป็นพรมาตลอดเวลาจริงๆและในวันนี้เช่นเดียวกันในปีนี้ในช่วงเวลานี้ที่พระเจ้าใช้เราอยู่ในโลกในช่วงเวลาที่มีความยากลำบากมีปัญหามากมายพระเจ้าเราจะผ่านไปโดยพระเจ้าและไม่เพียงเท่านั้นเราขอกำลังเราขอหัวใจแบบพระเจ้าที่เรารักคนที่จะออกไปเป็นพระพรแต่เขาช่วยเหลือเขาได้พระเจ้าเราขอขณะที่เราออกไปเป็นพระพรขอให้เราเห็นการดีของพระเจ้าเกิดขึ้นผ่านเราพระเจ้าเห็นคำพูดเห็นสติปัญญาเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นผ่านข้าพระองค์แล้วก็พี่น้องทุกคนพระเจ้าเพื่อเราจะสำแดงพระเจ้าเพื่อพระเกียรติจะเป็นของพระองค์พระเจ้าขอให้ในทุ่งนาที่มันมีข้าวเหลืองอร่ามมากมายจะไม่ขาดคนเกี่ยวเลยพระเจ้าข้าพระองค์จะเป็นผู้เกี่ยวร่วมกับคริสตจักรของพระเจ้าอีกมากมายขอพระเจ้าใช้เราขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติสูงสุดอธิษฐานทั้งสิ้นเหล่านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ